ค่อยๆนี่
เรื่องกูต้องการทิชชู่
ผักหน่อยอ่ะ
มีถั่วเต็มกันแล้ว
แอปมาแล้ว
โอ้ยครับ หิวนะ
หิวหิว
ไม่
ไม่ต้องโกรธ
อะไรเนี่ย ไม่ได้นอนมาครบ24 ชั่วโมงนะ
ได้นอน
This is the moment that you made me feel.